I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา กับ ice bucket Challenge นะครับ เป็นแคมเปญอย่างหนึ่งที่แบบว่า เกี่ยวกับ ทำบุญเรื่องคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ ก็คือเอาน้ำแข็งอ่ะเอาน้ำแข็งแบบน้ำเย็นอ่ะมาเทใส่หัวเว้ยแล้วก็มันจะทำรู้สึกว่า ชาเว้ยมันแบบกล้ามเนื้อแบบมันจะอ่อนแรงซึดลงไปเลยเว้ยเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับก็ไปห้องน้ำก่อน สำหรับเดี๋ยวยังไม่บอกคนท้าที คนท้าเหรอ คนท้าก็คือ พี่ม.3เว้ยจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยตัดเอาเดี๋ยวค่อยตัดโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ ice bucket challenge ครับเย้ น้ำแข็งละเห็นไหมวะ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนแป๊บนึง เย็นไม่รู้อยู่ว่าเย็นไม่ทำเดี๋ยวไม่เจ็บ กลัวไม่เจ็บเนี่ยมันเย็นเว้ยดู เย็นมากครับ มา ice bucket challenge มา ice bucket challenge หนักหนัก หนักเกินเททิ้งครับหนึ่ง เดี๋ยวจะท้า3คนนะครับ มา อีกรอบ ice bucket challenge ยืด บอกว่า ผมท้า ไอพีมบอมเบลแมนท้าไอโลตัสนะโลตัสนะมึงโลตัสแล้วก็ ท้าพี่รถม.2ท้านะ24 ชั่วโมงต้องทำนะเอาน้ำเนี่ยมาราด แล้วก็บริจาค15 เหรียญ600 กว่าบาทไม่ทำ100 เหรียญนะมึง โชคดีเว้ยเย้